นี่ดูสิครับผมเจอรถใครครับ นี่รถพี่บอลพาเที่ยวครับเป็นไง มี crash bar ด้วยเวฟ125 LED นะครับ ขี่ไปทั่วไทยแล้วนะคันนี้ สุดยอดเลยครับยอมเลยแล้วก็พี่เขาก็พาแฟนซ้อนท้ายไปด้วยนะครับช่วงหนึ่ง ต้องบอกว่าจัดเต็มเลยนะ มีไฟสปอตไลท์แล้วก็มีที่วางขาตั้งกล้องด้วยนะครับทำมาตรงนี้นะครับ แล้วก็มีกล่องหลังด้วยครบมาก น่าจะมีที่ใส่ถังสำรองด้วยนะครับตรงนั้นนะครับข้างหลังโอ้โห ยอมใจพี่แกเลยนะเพราะว่าเขาไปหลายประเทศมากนะครับ ผมก็อยากไปนะแต่ว่ามันก็ต้องใช้งบเยอะเหมือนกันนะครับ นี่มีที่ยึดกล้อง360ด้วยนะครับ ครบเลย แต่ว่ารถแกก็ยังคงเดิมเนาะ แต่ว่าไปทั่วไทยจริงๆครับคันนี้ ยอมเลยครับ โอเคประมาณนี้ครับเจอรถพี่บอลพาเที่ยวที่งาน MotoGP นะครับ สวยมาก